วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ฟังเสียงเพลง
ขอบคุณนะครับ นะฮะ สำหรับกำลังใจนะฮะ ให้กับเดียวนะ หนุ่มน้อย
ใครจะไปสั่ง
บ่ว่าจะเป็นเที่ยวไหน เธอเอาไว้เป็นชื่อหา
เขากลัวมีดแตกแล้วท้องเสียตาย
ดอยเสมอดาวนะครับ ก็เรียกว่าคุณโยมก็เห็นธรรมชาติแล้วก็ชื่นใจนะครับ โดยเฉพาะสีเขียวนะคุณโยมของต้นไม้ใบหญ้า มีการแข่งเรือยาวนะครับ ถ้าคุณโยมได้มีโอกาสนะครับ ได้เดินองค์พระบรมธาตุช้างคำนะครับ หรือว่าคุณโยมไปที่หน้าพระบรมธาตุช้างคำจะทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า 12 นักษัตริย์นะครับ ปีเกิดของคุณโยมก็เจริญพรได้เลยนะครับ ก็ทางวัดก็อยากจะให้คุณโยมได้เรียกว่าทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ก่อนที่ปีพุทธศักราช 2564 ก็จะลาจากเราไปปีพุทธศักราช 2565 ก็กำลังที่จะเรียกเข้ามาแทนที่นะครับ คุณโยมหลายท่านก็ใจเต้น จะทำยังไง เป็นที่เรียบร้อย หลังจากสร้างกุฏิเสร็จนะครับ พระอาจารย์รวมถึงพระอาจารย์รูปนะครับ มาที่เราจะใช้ชื่ออะไรดีนะครับ ก็ตั้งหลายชื่อนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?